ครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวกข85ครับที่สุพรรณบุรีของพี่สุพจน์นะครับ วันนี้ก็ มานะครับ มาเยี่ยมชมตอนที่เขากำลังเกี่ยวนะครับ นี่คือผลงานของกิ่งทองใบหยกครับพี่น้องครับจะให้ดูรวงชัดๆเลย นี่ครับ ผมมานั่งใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ชัดแจ๋วมากครับ ตอนนี้นี่ครับ ตอนนี้เนี่ย ชาวนานะครับกำลังตื่นเต้นกันใหญ่นะครับ วันนี้ลุงเขียวมา แม้กระทั่งคนรถเกี่ยวข้าวยังรู้จักลุงเขียว <laughs> นะครับเขาบอกว่าติดตามลุงเขียวอยู่เหมือนกันนะครับเพิ่งเห็นตัวจริงนี่เขาว่างั้น นะครับ นี่ครับ โอ้โห อย่างงามครับพี่น้องครับ ดูรวงข้าวครับ สาดกล้องไปดูให้ไกลๆนะครับ โอ้โห ดูทุกมุมเลย สวยงามจริงๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ดูครับ ครับ หลังจากกลับหน้ากล้องให้ดูครับพี่น้องครับ โอ้ยอย่างงามเลยครับ นี่85ครับ ข้าว85นะครับ เต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับ ดูครับ นู่นรถกำลังเกี่ยว ได้ไปแล้วหนึ่งอุ้มครับ ได้ไปแล้วหนึ่งอุ้มนะครับรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ได้ไปหนึ่งอุ้มแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรานะฮะ จะมาดูรวงข้าวนะครับ เดินให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูครับกข85ปกตินะครับ นา เขาจะไม่ทำกันหน้าแล้งนะทำนารอบสามนี่ ถือว่า คนที่สามารถทำได้เนี่ย ต้องเก่งครับ เพราะส่วนใหญ่จะขาดทุนจะไม่ค่อยได้ข้าว แต่พี่สุพจน์ลองดูนะครับ เห็นว่ากิ่งทองใบหยกเนี่ย ดี อยากจะลองดูซิว่ามันดีแค่ไหน ก็เลยนะครับ เอามาใช้ 17 ไร่ครับ เราจะมาติดตามกันดูว่าได้กี่ตัน นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ารวงใหญ่แล้วก็เม็ดยาว สมบูรณ์อย่างนี้เนี่ย น่าจะได้นะเกือบตันนะครับ ต่อไร่นะครับ ถือว่า ถ้าคนไหนทำนารอบนี้ได้ถึง1 ตันต่อไร่เนี่ย ถือว่าเก่งมากนะครับ ถือว่าเซียน นะครับ นี่ครับรวงข้าวเอาไปดูใกล้ๆกันครับ หนาปึ๊ดเลยครับ และที่สำคัญคือ อีดีดอีเด้งนะครับ ไม่มีเลยพี่น้องครับ แก้ปัญหาเรื่องอีดีดอีเด้งข้าวเด้งข้าวละมานข้าวหญ้าอะไรต่างๆ ไม่มีครับพี่น้องครับ ไม่มีหญ้าสักต้นโอ้แปลก แปลกมากครับพี่น้องครับ ไม่มีหญ้า ปกตินี่ ใกล้ๆป่าอย่างนี้มีหนูมีนกมีอะไรกวนไหม
โอ้
เยอะเลย
หน้าที่แล้ว
เยอะเลยนะ แต่หน้านี้เป็นไงบ้าง
อันนี้ไม่มี
ไม่ค่อยมีเลย โอ้แสดงว่ากิ่งทองใบหยกของเราเนี่ยไล่นกหนูได้
หนู
<laughs> นี่ป่าทั้งนั้นเลยนะสวนอะไรนะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เป็นดงไม้ครับ
ดงไม้ โอ้โห
ไม้ล้อมครับ
เหรอ
ปลูกไม้ล้อมเขาปลูกไว้เป็น
มันก็ไปทำรังเต็มเลยแหละ ใช่ไหม
ครับ
หากินได้สบายเลยแหละ แต่ทีนี้ปรากฏว่าใช้กิ่งทองใบหยกไม่มีนกมีหนู โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าว ของพี่สุพจน์นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ข้าว85ครับพี่น้อง85นะครับ ปกติแล้วนะครับข้าว85หรือข้าวเขาจะไม่หว่านกันนะฮะ ในช่วงเดือนเมษาไม่ใช่ ทำนาหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับเขาจะไม่ทำกัน เพราะว่ามันจะมีนะครับพวก ปัญหาข้าวนะจะไม่งอกไม่สวยนะครับจะได้ผลผลิตน้อยตกต่ำ แต่นะครับพี่สุพจน์เนี่ยทดลองใช้กิ่งทองใบหยกนะครับ ปรากฏว่าดูครับพี่น้องครับโอ้โห รวง สวยงามมากครับพี่น้องครับดูครับดูไปไกลๆเลยครับ รวงข้าวทั้งนั้นเลยเต็มรองท้องทุ่งเลยนะครับแล้วก็ข้าวไม่ล้มด้วยนะครับ ข้าวไม่ล้มเลยนะโอ้โหดูครับ เนี่ย สวยงามมากครับพี่น้องครับ